สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาพบกันกับนิยายคู่กรรม เรามาเริ่มบทตอนที่2กันนะคะในวันนี้ ส่วนวันนี้สงสัยเขมจะไม่มีเหรียญโยนให้เพื่อนๆเก็บนะคะ สวัสดีคุณโบวี่ ก็เข้ามาฟัง นิยายเรื่องคู่กรรมแล้วกัน แต่ไม่มีเหรียญค่ะ ไม่มีเหรียญ พอดีช่วง อุบัติเหตุไปหาหมอ แล้วก็พอดีจัดบ้านด้วยอะไรด้วย ก็เลยไม่มีเวลาเก็บเหรียญ แล้วเมื่อคืนเป็นอะไรที่น็อกหลับไปเลย ตอนแรกจะอาบน้ำก็ไม่ได้อาบ นี่กำลังรอติ้งหน่องอะค่ะ สั่งติ้งหน่องไปแล้ว ออดกดกระดิ่งอะค่ะ เดี๋ยวถ้าติ้งหน่องดีเนี่ย เราก็จะได้ดิวลูกค้า มาส่งพัสดุหรือมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ย เพราะบางคนก็บอกดีจะได้ไม่ต้องไปไกลค่าน้ำค่าไฟ ก็อันนี้แล้วแต่พอดีแต่เรายังไม่ได้อ่านระเบียบการรับค่าน้ำค่าไฟนะ เขาบอกให้ไปอ่านรายละเอียดก่อน ศึกษาไหนไม่เข้าใจแล้วก็ว่ากัน <coughs> อ่ะ เดี๋ยวตอนวันนี้ตอน2นะคะ ตอนที่1จบแล้ว อันนี้เข้ามาหมดตอน2ค่ะ แต่วันนี้ต้องขอโทษเพื่อนๆนะ ไม่มีเหรียญ ไม่มีถุงโยนให้ เพราะว่าไม่ได้ไปเก็บเหรียญ เก็บไม่ทัน เหรียญไม่พอ ไม่มีให้ เอเมน อยากได้เหรียญใจเย็นๆ จะพยายามหามาให้ พยายามหามาเท่าที่จะหาได้ พระเจ้าอวยพร ไปตอนที่2 ตอนที่สองนะคะ ก่อนเข้าสู่หมวดตอนที่สองเขมขออนุญาตโยนเหรียญให้กำลังใจผู้จัดตัวเองก่อน เพราะว่าหลักการแล้วเนี่ยไลฟ์สดนะคะ เราต้องมีเหรียญ เคาะแชร์คอมเมนต์ให้กับห้องผู้จัดบ้าง ทีนี้จะไม่มีเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ TikTok ก็ไม่ดันคนมาดู งั้นเดี๋ยวขออนุญาตโยนเหรียญก่อนเนาะ สักขี้ค่ะสักขี้ อ่ะเขาบอกไม่สามารถดูได้อ๋อลืมไป คือดูตัวเองไม่ได้เพราะเราพอดีมือนี้ก็ใส่ยุทธแคทอโรมามันก็เลยดูไม่ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ชีวิต ต้องดำเนินต่อไป สับสนในสมองเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆใจเย็นเพื่อนคนไหนเข้ามาแล้วอยากจะโยนกล่องร่วมสนุกกันเองก็โยนได้เลยค่ะไม่ติดค่ะไม่ติดโยนเลยค่ะโยนเลย โยนเท่าที่อยากโยนเพราะจริงๆแล้วการดูไลฟ์สดของแต่ละห้องนะคะท่านสามารถโยนกล่องให้เพื่อนร่วมสนุกได้ ท่านสามารถโยนเหรียญเพื่อพัดเพชรของท่านได้ท่านสามารถแชร์เพื่อได้ engagement ของท่านได้ ท่านสามารถคอมเมนต์เพื่อเอาคะแนน engagement จากตัวท่านเองได้ โอ้ยท่านทำได้ทุกอย่างนะที่ท่านอยากทำที่เป็นคะแนน engagement เคาะแชร์ได้หมดค่ะ ฉะนั้นกิจกรรมอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นใน TikTok นะมันเป็นกิจกรรมที่เพื่อนๆทำแล้วได้คะแนนทั้งนั้นนะคะ เรามาเล่น TikTok เราต้องสร้างตัวตนให้เติบโตใน TikTok ถูกต้องไหมคะทำยังไงก็ได้ให้ผู้คนใน TikTok รู้จักเราและทำให้ TikTok รู้จักเรามากยิ่งขึ้นด้วยเอเมนนะคะอ่ะโอเคเข็มยืโยนเหรียญโยนเฮฮาปาร์ตี้ไปแล้วเพื่อดึงแขกจากข้างนอกมาดู คู่กรรมตอนที่สอง บรรยากาศในตลาดท่าเตียนยามเช้าดูคึกคักมีทหารญี่ปุ่นเดินแถวมาเป็นกลุ่มๆฝากคนไทยทั้งพ่อแม่ ทั้งพ่อค้าแม่ขายรวมทั้งชาวบ้านจับกลุ่มซุบซิบกัน บ้างเห็นเป็นเรื่องตลกบ้างก็กลัวดึงลูกหลานออกมาห้ามไม่ให้เข้าใกล้ทหาร อยู่อย่างเช่นยายเมียนที่รีบดึงแมวหลบ แมว อย่าให้พูดญี่ปุ่นเห็นหน้าลูกนะ ทำไมล่ะจ๊ะแม่แมวทำท่า งง เดี๋ยวโดนลากไปทำไม่ดีไม่ร้ายเหมือนแม่ค้าอ้อยข้างธรรมศาสตร์หรอกอันตรายจะตายไปพวกนี้ ยายเมียนเมา มีทหารญี่ปุ่นเดินผ่านยายเมียนกับแมวไปหันมามองทั้งคู่ แมวฉีกยิ้มให้แล้วดึงยายเมียนไปหลบข้างทาง แต่ เขาออกกฎมาแล้วว่าพวกเราต้องสนับสนุนพวกญี่ปุ่น อย่างเต็มที่ไม่อย่างนั้นโดนประหารชีวิตแน่ แมวรีบเสนอหน้าเดินไปยิ้มกับให้ทหารญี่ปุ่น ยายเมี้ยนยิ้มแห้งๆให้ทหารญี่ปุ่นที่เดินผ่านไป ส่วนที่ร้านขาย ข้าวสารทหารญี่ปุ่นเข้าไปบ้างสวนออกมามีรถเข็น <coughs> ขอโทษนะคะ บรรทุกข้าวสาร 2-3 กระสอบออกมา เฮียเม้งรับเงินจากทหารญี่ปุ่นเป็นปึก วิภาพูดคุยหัวเราะอยู่กับทหารญี่ปุ่น อาโกยืนดูอาเม้งอยู่ที่ร้านกาแฟ อาเม้งนี่มันเซ็งลี่ฮ้อจริงๆดูสิญี่ปุ่นมันพิมพ์แบงก์เองถือเงินเป็นฟ่อนๆอย่างกับเงินกงเต็ก <coughs> ขอโทษนะคะเพื่อน <coughs> ตะแกะถาม แล้วถ้าให้แกเอาหรือเปล่าล่ะ จะไม่ให้อาเม้งมันอู้ฟู่ยังไงไหวข้าวสารเคยกระสอบละ12 บาทตอนนี้มันขายตั้ง20อาโกว่า ลือก็เหมือนกันล่ะโอเลี้ยงขายตั้ง5 สตางค์แต่กล่องสตางค์เดียว ตะแกะเหน็บ ดูแม่หมวยวิภาลูกสาวมังสิ พูดญี่ปุ่นจ้อเลยสมกับที่เรียนกับหมอโยชิ หมอฟันมาแต่เด็กๆ อาโกบอก รุ่นนั้นเห็น เรียนภาษาญี่ปุ่นกันตั้งหลายคน ยายอังสุมาลินเด็กในคลองใกล้บ้านฉันก็เรียนเหมือนกันนะแต่ไม่เห็นมันจะเอามาใช้ประโยชน์อะไรเลยตะแกะบอก อาโกสะบัดหน้า ด้านแม่ออนและอังสุมาลินช่วยกันยกเข่งคนละมาคนละข้างมีหน่อกล้วยอยู่เต็มเดินอยู่กลางตลาด แพงเหมือนกันนะแม่เราขายของหมดลำเรือได้เงิน มาซื้อหน่อกล้วยหอมพวกนี้แล้วเงินแทบไม่เหลือเลย อังสุมาลินว่า เวลานี้ข้าวของมันกะประมาณราคาไม่ได้เลยยายอัง เอ้ยใครอยากจะตั้งราคาอะไรเท่าไหร่ก็ได้ทุกคนก็อ้างสงครามกันหมด ที่ของเราเราขายถูกถูกกลัวคนซื้อไม่มีตังค์แม่ออนหัวเราะ <laughs> เดี๋ยวกลับไปหนูจะขุดหลุมเตรียมไว้เลย แล้วเย็นนี้เราค่อยเอามาลงกันนะแม่ จ้ะ ไปไปไปซื้อขนมไปฝากคุณยายก่อน อังสุมาลินกับแม่ออนเดินมาเลือกขนมไทยในกระจาด เสียงจากคนในตลาดดังเฮ่เฮ่เฮ่กันดังเข้ามา อังสุมาลินกับแม่ออนหันไปดู ซุยกะ วงเล็บแตงโม ซุยกะ ซุยกะ แตงโม แตงโม โกโบริบอก แต่ถูกแม่ค้าโวยวายใส่ โวยบอกว่าไม่ซุย เนื้อแน่น พูดไม่รู้เรื่องหรือไง คราวนี้แม่ค้าโวยหนักกว่าเก่า เฮ้ย มีขึ้นว้าด้วยเนอะ แกว่าใครเกะกะวะ ไม่เท่านั้นแม่ค้าลุกขึ้นยืนเท้าสะเอว ชาวบ้านคนอื่นรีบมามุงกันมากขึ้น โกโบริที่กำลังก้มลงไปเจรจากับแม่ค้าที่นั่งปูเสื่อตั้งแผงขายผลไม้อยู่กับพื้นหันมาเห็นเดินเข้ามาช่วย โกโบริพยายามถามใหม่ว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้ราคาท่าอายุหลายครับ อีคุระเดสโก โอ๊ย หลีกไปหลีกไป ไม่ขายแล้ว ลูกค้าคนอื่นหนีหมด แม่ค้าโบกมือไล่ โกบุริและพวกทหารญี่ปุ่นมองหน้ากัน โกบุริหันไปหาแม่ค้าคนที่สองที่ตั้งแผงอยู่ใกล้ๆ แล้วชี้ไปที่กล้วย แล้วชูนิ้วชี้ขึ้นยิ้มยิ้ม ไม่ไม่ขายเป็นหวี ไม่ขายเป็นลูก แม่ค้าไม่เข้าใจอีก ขายเป็นลู คำพูดโกบุริทำเอาชาวบ้านคนอื่นๆขำ โกบุริหันมาเห็นแม่ออนกับอังสุมาลินเดินปรี่เข้ามาหาหยุดโค้งคำนับให้หนึ่งทีพูดอังกฤษปนญี่ปุ่น Can you help me please? ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ เหมือนพวกเขาจะไม่เข้าใจ แม่ออนถามลูกสาว อัง เขาว่าไง อังสุมาลินแกล้งทำหน้างงๆ ไม่รู้ไม่ชี้ขณะที่โกบุริยืนรอคำตอบทำหน้าอ้อนวอนตาละห้อย แม่ออนบอกอีก ยายอังช่วยเขาหน่อยสิ อังสุมาลินอึดอัดไม่อยากช่วย โถแม่อย่าไปยุ่งกับเขาเลยค่ะ เดี๋ยวส่งภาษาใบ้กันไปมาก็เข้าใจเอง อังสุมารินทำท่าจะเดินออกไป โกโบริก้นคำนับและพูดเสียงดังออกมาเหมือนลืมตัว Please help me please นะครับ อังสุมาลินนิ่งอึ้ง ดูเหมือนจะใจอ่อนนิดๆ หันกลับไปแต่ก็รีบกลบเกลื่อนความรู้สึกตัวเองรีบหันกลับไปไม่ยอมมองอีก โกบุริมองตามอังสุมาลินหน้าเศร้าๆรู้สึกเสียใจที่สาวเจ้าคนไทยรังเกียจตน ที่อู่ต่อเรือตอนสายๆมีทหารญี่ปุ่นเดินตรวจตรากันแข็งขัน เสียงตรอกเหล็กเจียเหล็กเชื่อมเหล็กดังเป็นระยะระยะ แจนแจนแจนต๊อกต๊อกต๊อกแจนแจนต๊อกต๊อกต๊อก เคสุเกะนั่งอยู่ที่โต๊ะรับสมัครคนไทยเข้าทำงานที่มุมหนึ่งของอู่ มีชาวบ้านต่อแถวกันยาวเสียงดังเซ็งแซ่ปลายแถวเป็นตาผลตาพาตาบัวรีบวิ่งมาเข้ามา ไงล่ะข้าบอกเอ็งแล้วมัวแต่ชักช้าคนญี่ปุ่นเขาตรงต่อเวลา 2 โมงเช้าก็คือ2 โมงเช้า ตาผลบอก ใครจะไปรู้วะคนจะแห่กันมาขนาดนี้ ตาบัวบ่น เขาทำตามนโยบายของท่านผู้นำกันไงล่ะวุ้ย ให้เป็นมิตรกับคนญี่ปุ่น จริงๆแล้วก็อยากได้ตังค์ตาบัวว่า ก็ใช่สิทุกวันนี้ข้าวยากหมากแพงงานก็ไม่มีให้ทำน้ำก็ท่วมมีแต่ทำงานกับญี่ปุ่นเท่านั้นถึงจะได้มีเงินกินข้าวแล้วจะให้ทำไงล่ะตาผลตอบตาบัวประชดทำงานกับกองทัพ พระจักรพรรดิถ้าทำงานดีๆอีกหน่อยก็จะได้ไต่เต้าเป็นแม่ทัพ คนอื่นๆได้ยินหัวเราะเฮกัน เคสุเกะลุกขึ้นมองมาแล้วเอ็ดใส่ตาผลตาบัวด้วยภาษาญี่ปุ่นตรงนั้นน่ะเงียบๆหน่อย สองเกอสะดุ้งผวาผวาดผวานิดหน่อย ให้ให้ให้ตาผลว่าตาบัวงง ให้อะไรตาผลคุยโวแกจะไปรู้อะไรภาษาญี่ปุ่นโว้ยไม่รู้จะพูดอะไรให้ร้องไห้ไว้ก่อน ตาบัวงงอีกร้องไห้ ตาผลตบกะโหลกตาบัวไปหนึ่งที นั่นไงดูสิแค่พูดให้ให้ไอ้เตี้ยนั่นนั่งลงไปเลย ทุกคนหัวเราะฮาอีก เคสุเกะลุกพรวดบอกด้วยภาษาญี่ปุ่นตรงนั้นน่ะบอกแล้วไงว่าให้เงียบๆหน่อย ตาผลกับตาบัวให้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  ฝ่ายโกบุริถือข้าวของพลุงพลังอยู่ในตลาดมีทหารญี่ปุ่น2คนมาช่วยแบกของ ตัวแอ่นอยู่ด้านหลังโกบุริกำลังควักเงินออกมาจ่ายให้แม่ค้าทีละ คนสองคนอย่างทุลักทุเลแม่ค้าคนไหนที่ได้รับเงินไปแล้วก็ดีใจจนเนื้อเต้นรีบเดินออกไปอวดคนอื่นๆขอบพระคุณมากครับ โกบุริบอกเป็นภาษาไทยสำเนียงญี่ปุ่น ของฉันกล้วยเครือหนึ่ง มันแก้วหัวกิโลแล้วนี่ก็ฝรั่งฉันแถมให้ลูกหนึ่งด้วยนะจ๊ะทั้งหมด40 บาทพอดีแม่ค้าชี้ไปที่ของของตนเพื่อแจกแจงแล้วก็ชูนิ้วให้รู้ว่าทั้งหมดราคา40 บาทโกบุริทำมือตามว่า40 บาทแล้วหาเงินในกระเป๋าส่งให้ ซิซุบุ ขอบพระคุณมากครับ โกบุริ ว่าวันหลัง มาซื้อบ่อยๆนะพระคุณ แม่ค้าคนหนึ่งลูบแขนโกบุริอย่าง พินอบพิเทาโกบุริคิดว่านั่นคือการแสดงความรักอย่างเอ็นดูจึงส่งยิ้มให้อย่างจริงใจ แม่ค้าอีกคนมองด้วยสายตาอิจฉาเดินมาดึงแขนเสื้อโกบุริแล้วชี้ไปที่แตงโมของตน แล้วตกลงแตงโมฉันล่ะเอาไปด้วยสิเดี๋ยวลดให้โกบุริมองไปที่พืชผักผลไม้ที่ซื้อมาเต็มไปหมดแล้ว อึกอักทำท่าเหมือนจะปฏิเสธแม่ค้ารีบยัดแตงโมให้โกบุริ แล้วเอาไปให้ทหารสองคนอีกคนละลูก3 ลูกฉันลดให้พิเศษเลยนะ20 บาท พลางแม่ค้าชูสองนิ้วแล้วเอียงคอเหมือนท่าสู้ตาย พ่อโกบุริยิ้มเจื่อนพยายามล้วงเงินเอาเงินออกมาจากกระเป๋าแม่ออนกับอังสุมาลินอยู่ด้วยกันที่แผงร้านขนมใกล้ๆยังคงยืนมองและเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดหนูละใจดำเขาคงรู้แล้วล่ะว่าหนูไม่ชอบหน้าเขาดี หนูก็ไม่อยากให้เขารู้ว่าหนูก็อยากให้เขารู้ว่าหนูไม่ชอบ พูดจาไม่น่ารักเลยนะเราจะไปช่วยเขาหน่อยก็ไม่ได้ดูสินี่โดนแม่ค้าพวกนั้นหลอกเอาเงินไปตั้งเท่าไหร่ แม่ออนตำหนิลูกสาวดีสิแม่คนไทยจะได้กำไรเยอะๆพวกมันทำให้เราลำบากแค่ไหนแล้วล่ะคะแม่และกองทัพญี่ปุ่นพิมพ์แบงค์ได้เองแม่จะไปเห็นใจมันทำไม พูดจบอังสุมาลินก็เดินนำริ้วออกไปแม่ออนมองตามอย่างอ่อนอกอ่อนใจ ตรงมุมหนึ่งที่อู่ต่อเรือตาบัวกับตาผลนั่งหลับไม่รู้เรื่องพิงกันอยู่ใต้ต้นไม้ ชาวบ้านที่ต่อแถวสมัครงานหายไปหมดแล้วคนสุดท้ายเดินมา หันมามองตาผลตาบัวยิ้มขำเคสุเกะเห็นลุกขึ้นเดินมามองใกล้ๆเดินเข้าไปตะโกนใกล้ๆหูเป็นภาษาญี่ปุ่นตื่น ตาบัวกับตาผลตกใจสะดุ้งตื่นรีบลุกขึ้นยืน ตาผลกับตาบัวร้องให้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  พร้อมกันเคสุเกะบอกเป็นภาษาญี่ปุ่นไปได้แล้วเฮ้ยตาบัวไม่ยอมไปไม่ไป ขอทำงานหน่อยขอทำงานหน่อยตาผลก็ไม่ไป เคสุเกะโมโหพูดเสียงกระโชกโฮกฮากขี้เกียจอย่างนี้ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นไปได้แล้วไปไปไปให้พ้นเร็ว ระหว่างนั้นโกบุริกลับมาจากตลาดเดินเข้ามามีทหาร 3-4 คนช่วยกันแบกพืชผักผลไม้ที่ซื้อไว้เดินตามเข้ามา เคสุเกะและทหารที่อยู่แถวนั้นทำท่าเคารพโกบุริถามเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น สองคนนี้จะมาสมัครงานครับแต่ดันมาหลับอยู่ตรงนี้เคสุเกะตอบเป็นภาษาญี่ปุ่นโกบุริเดินไปรอบๆสองเกลอตาผลไม่มีท่าทีหวาดกลัว ยืนตรงเอามือน้อมลำตัวยืดอกเหมือนเป็นทหารตาบัวเห็นพยายามเลียนแบบทำตามโกบุริถามเคยเป็นทหารมาก่อนเหรอตาบัวร้องไห้โกบุริสงสัยพวกเขาเข้าใจภาษาญี่ปุ่นด้วยเหรอด้วย ตาผลเอาแต่ร้องไห้เป็นคำเดียวตาบัวให้ตามโกบุริหันไปพูดกับเคสุเกะรับสองคนนี้เข้ามาทำงานด้วยแล้วกันเคสุเกะรับคำให้โกบุริเดินจากไปตาบัวตาผลมองหน้ากันยักคิ้วหลิ่วตาหยอกล้อกันไปมาโค้งคำนับให้กันเหมือนล้อเลียนให้ให้ เคสุเกะมองมาสายตาไม่ค่อยชอบ จอมกระล่อนสองคนนี้เท่าไหร่ ที่ตลาดฝั่งพระนครอ้าวโอเควันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อ ที่ตลาดฝั่งพระนครก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเรื่อง นิทานคู่กรรม ก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณค่ะพระเจ้าอวยพร